สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องบ่าวอุบลคนอีสานนะครับ วันนี้มีอุปกรณ์เล่นนะครับ พอดีจะมาติดไอตัว smoke ของพารามอเตอร์นะครับ นี่นะครับ แนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ใครอยากจะติดตั้ง smoke นะครับ smoke คือการปล่อยควันนะครับ จะเป็นชุด นี่ชุดนี้ครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า อ่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เปิดออกมานะครับ อืม ก็จะเจอสายยางแถมมาให้นะครับ น่าจะประมาณ สาม เมตรนะครับ ทิ้งไป ตักออกมานะครับ เป็นกระปุกนะครับ กระปุกใส่น้ำยาพร้อมมอเตอร์นะครับ พร้อมปั๊มนะครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้น่าจะประมาณ เก้า มิลลิลิตรนะครับ เกือบ เกือบ หนึ่ง ลิตรนะครับ นี่นะครับ กระป๋องนี้เกือบ หนึ่ง ลิตรนะครับ น่าจะติด น่าจะใส่กับโครงพารามอเตอร์พอดีนะครับ แล้วก็ส่วนการยึดนะครับ หลายคนอาจจะถามนะครับ ว่ามันจะยึดแบบไหนนะครับ ฝั่งด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นล็อกแบบนี้ ในกล่องก็จะมีตัวชุดล็อกมานะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ ยึดใส่กับโครงได้นะครับ นี่นะครับ น่าจะอยู่ น่าจะประมาณนี้ สไลด์เข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ข้างบนก็ล็อกไว้ นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกชุดนะครับ ที่แถมมาในชุดนะครับ ก็จะมีปุ่มสวิตช์นะครับ ครบเลยนะครับ แล้วก็ท่อสามทางนะครับ แล้วก็นกพวกน็อตนะครับ มาหมดเลย แล้วก็หัวปลั๊กเสียบนะครับ แบบดี ไม่มีหลุดนะครับ นี่ ตัวนี้ราคาอยู่หลักร้อยนะครับ ใครสนใจก็ทักสอบถามได้นะครับ นี่ ราคาหลักร้อยนะครับ ติดตั้งเองได้นะครับ หรือนำมาให้ติดตั้งก็ได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนมากน่าจะติดตั้งเองได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าเป็นช่างกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเล่นพารามอเตอร์ก็น่าจะปรับปรุงเครื่องได้นะครับ ทั้ง ทั้งพอดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูไฟแช็กนะครับ ทุกคนสงสัยว่ามันจะใหญ่ไปหรือเปล่านี่ครับ ไฟแช็ก ประมาณนี้ครับ เกือบถึงหนึ่งลิตรนะครับ ถังตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูนะครับ นี่ผมใส่น้ำไว้แล้ว นี่นะครับ ปลายท่อ นี่นะครับ ผมก็จะต่อไฟครับ มันใช้ไฟไม่เกิน สิบสอง โวลต์นะครับ เราใช้ สาม เซลล์ของแบตลิเธียมก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ดำ ตัวนี้ก็บวกนะครับ น้ำเงินคือลบนะครับ ตัวนี้แดงคือบวก อุ้ย แบบแรงครับ แรงมาก นู่น แรงนะครับ นะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวติดตั้งแล้วผมเทสให้ดูให้อีกรอบนะครับ นี่โอเคนะครับใครสนใจก็สอบถามได้สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไอตัว หัวฉีดนะครับ ที่จะฉีดเข้าท่อเสียตรงนี้นะครับ เพื่อเอาน้ำยาไปเผานะครับให้มันมีควันขาวออกมานะครับ เพื่อที่เราจะสร้างสีสันในงาน วันเด็กนะครับแล้วก็ความสวยงามแต่ละงานนะครับ ก็ติด บ้านๆนะครับ มาดูกันนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับในการทำก็จะมีถังนี้นะครับที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับที่สั่ง Lazada มาจะมีปั๊ม น้ำมาด้วยนะครับ นี่แล้วก็ปลั๊กสายไฟนะครับสายใช้ไฟสิบสองโวลต์ เราก็ใช้แบตลิโพหรือลิเธียมก็ได้นะครับไม่เกินสิบสองโวลต์นะครับเอามาต่อกับชุดนี้แล้วก็ทางออกก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับ สายแรงดันนะครับ ขึ้นมาไล่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็มาต่อ อ่าเข้าหัวฉีดนะครับหัวฉีดผมจะใช้เป็นหัวฉีดนมหนูนะครับ แล้วก็เชื่อมใส่กับคอทองเหลืองนะครับของท่อแอร์นะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะนี้ รอบแรกใส่ไปอ่ามันนมหนูมันเล็กนะครับมันเลยฉีดออกบางนะครับ แต่รอบนั้นลองกับน้ำมันดีเซลรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะมา ใส่กับน้ำยาสโมกเลยนะครับ นี่นะครับต่อคอนี้ตัวนี้มันไม่ได้มากับชุดของไอ้กล่องไอ้ชุดน้ำนะครับ เราทำเอานะครับตัวนี้ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็เชื่อมเหมือนเชื่อม งานแอร์เลยนะครับเหมือนกัน นี่นะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะครับว่ามันฉีดออกเป็นฝอยแบบไหนนะครับ นี่นะครับแล้วก็ วิธีต่อก็มาต่อเจาะคอท่อตรงนี้นะครับเพื่อเราที่จะเอาไอเสียความร้อนตรงนี้มาเผาน้ำยาแล้วก็ ออกจากออกท่อไอเสียเป็นควันขาวนะครับ แล้วก็ต่อสวิตช์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้มันก็มากับชุด ชุดน้ำนะครับ เป็นไฟแบบนี้ครับไฟสิบสองโวลต์แล้วก็ต่อสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ นี่ นะเดี๋ยวมาลองกันนะครับ ว่ามันจะฉีดออกยังไง นี่นะครับเดี๋ยวลองกดดูนะครับ นี่น้ำก็ขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ โอ้แรงนะครับ นี่เห็นไหมครับ รอบแรกมันออกน้อยเกินไปนะครับผมก็เลย ใส่หัวฉีดที่มันใหญ่กว่ากว่าเดิมนะครับนี่ครับ มันจะออกเป็นแบบนี้นะครับสี่แฉกแบบนี้ครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันอีกรอบนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับ
D J Usuk Asik.